สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องคนดูทุกท่านครับ วันนี้มีฟุตบอล 3 ตัวคัดเน้นมาฝากพี่น้องทุกท่านอีกเหมือนเดิมนะครับ เป็นทางด้านของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปครับกลุ่ม I นะครับสำหรับคู่แรกครับเป็นทางด้านของมอลโดวาครับเปิดบ้านพบกับทางด้านของนอร์เวย์คืนนี้เวลาเที่ยงคืนนะครับ ผลงานทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาล่าสุดนะครับเมื่อปี 2014 ครับมอลโดวาครับเปิดบ้านแพ้กับทางด้านของนอร์เวย์ไป1-2ครับ ส่วนผลงาน 5 เกมหลังสุดในรายการนี้ของทั้ง2ทีมครับเจ้าบ้านมอลโดวาครับผลงานที่ผ่านมา 5 เกมหลังสุดในรายการนี้ยังไม่ชนะใครเลยครับแพ้มา 5 เกมติดต่อกันนะครับ ส่วนในฝั่งของทีมเยือนนอร์เวย์ครับผลงานที่ผ่านมา 5 เกมหลังสุดในรายการนี้ครับชนะไป 2 เกมครับเสมอไป 2 เกมแล้วก็แพ้ไป 1 เกมครับ สำหรับคู่นี้ครับทางด้านของนอร์เวย์ครับมาเป็นต่ออยู่ที่ 1.75 หรือลูกครึ่งควบ2นะครับสำหรับคู่นี้ครับผมมองไปทางด้านฝั่งของทีมเยือนนอร์เวย์ครับผมมองว่าในค่ำคืนนี้ครับนอร์เวย์ครับจะบุกไปชนะทางด้านของมอลโดวาในบ้านข้าม 1.75 ไปได้อย่างแน่นอนครับคู่นี้ครับให้ไปที่ ทีมเยือนนอร์เวย์ครับ ส่วนคู่ที่2นะครับจะเป็นทางด้านของเวลส์ครับเปิดบ้านพบกับทางด้านของคาซัคสถานคืนนี้เวลา 02:45 น.นะครับคู่นี้ครับยังไม่เคยพบเจอกันมาก่อนนะครับส่วนผลงาน 5 เกมหลังสุดนะครับในรายการนี้ของทั้ง2ทีมครับเจ้าบ้านเวลส์ครับผลงานที่ผ่านมา 5 เกมหลังสุดในรายการนี้ครับชนะมา 4 เกมครับแล้วก็เสมอไป 1 เกมครับส่วนในด้านฝั่งของคาซัคสถานนะครับผลงานที่ผ่านมา 5 เกมหลังสุดในรายการนี้ยังไม่ชนะใครเลยครับเสมอไป 1 เกมแล้วก็แพ้ไป 4 เกมครับสำหรับคู่นี้ครับทางด้านของเวลครับมาเป็นต่ออยู่ที่ 2 ประตูนะครับ แต่ในค่ำคืนนี้คู่นี้ครับผมมองไปทางด้านฝั่งของคาซัคสถานครับผมมองว่าในค่ำคืนนี้ครับเวลครับจะไม่สามารถเอาชนะทางด้านของคาซัคสถานครับข้าม 2 ประตูไปได้อย่างแน่นอนครับคู่นี้ครับผมจึงมองไปทางด้านฝั่งของ ทีมเยือนครับคาซัคสถานครับคู่นี้ไปที่คาซัคสถานครับ ส่วนคู่ที่3ครับคู่สุดท้ายของรายการที่เอามาฝากกันในค่ำคืนนี้ครับเป็นทางด้านของ อิสราเอลครับเปิดบ้านพบกับทางด้านของเอสโตเนียคืนนี้เวลา 02:45 น.นะครับผลงานทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาล่าสุดครับเมื่อปี 2007 ครับอิสราเอลครับเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของเอสโตเนียไปได้4-0ครับส่วนผลงาน 5 เกมหลังสุดในรายการนี้ของทั้ง2ทีมครับเจ้าบ้านอิสราเอลครับผลงานที่ผ่านมา 5 เกมหลังสุดในรายการนี้ครับชนะไป 2 เกมครับแล้วก็แพ้ไป 3 เกมครับส่วนทางด้านฝั่งของเอสโตเนียครับผลงานที่ผ่านมา 5 เกมหลังสุดในรายการนี้ครับชนะไป 2 เกมครับเสมอไป 1 เกมแล้วก็แพ้ไป 2 เกมครับสำหรับคู่นี้ครับทางด้านของอิสราเอลครับเจ้าบ้านครับมาเป็นต่ออยู่ที่ 1.25 ครับสำหรับคู่นี้ครับผมมองไปทางด้านฝั่งของเจ้าบ้านอิสราเอลครับผมมองว่าในค่ำคืนนี้ครับอิสราเอลครับจะเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของเอสโตเนียข้าม 1.25 ไปได้อย่างแน่นอนครับคู่นี้ครับให้ไปที่ เจ้าบ้านอิสราเอลครับ 3 ตัวคัดเน้นที่เอามาฝากกันในค่ำคืนนี้ครับมีนอร์เวย์ครับคาซัคสถานแล้วก็อิสราเอลครับถ้าชอบครับก็ฝากพี่น้องทุกท่านครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องผมด้วยนะครับส่วนใครนะครับที่สนใจเข้าร่วมกลุ่มทีเด็ดฟุตบอลน้าหลอนะครับแอดไลน์มาที่ @rp98 ได้เลยครับอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับเชียร์บอลให้สนุกไปพร้อมกันกับผมนะครับน้าหล๋อสกอร์บอลครับ